สนาม PS สมุทรสาครซอย15ครับ
นี่มันลงเรียนเรียบ
เงา
ไอ้บอล
บอล
ไปเลยไปเลย ดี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 
โอ้ยยังไงไหม
มามาสั่งว่าไหมสั่งว่าไหม
มาจอดกัน ไปบอลไปบอลฟาวแล้วฟาวจุดโทษจุดโทษ
แกไป เอา
เจ็ดเจ็ดเจ็ดลงมาเจ็ด
เอาละ ปอนทำงานแล้วไอ้ปอนทำงานแล้ว
ไปพี่น้อง
ยัง
แต่แถบแนวช่วงนะครับ
ได้6 แต้มแล้วไม่ต้อง
ไง ก็สกอร์ยัง0-0อยู่ครับ
อย่าเสียเลยพ่อ7เข้าบวก7
ฝากพี่น้องเชียร์แรงใจนะครับ ช่องนะครับเนี่ยครับ วิถีไท เขยภูไท channel ครับ ให้ทีมงานหมูสนามครับ ทีมงานหมูสนามครับ
ต้องความยาวไปเรื่อยเอ้า
โอเคโอเค
ไปพวก
โอเคโอเค ดีดีครับดี
ไปหนี เบ้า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 เอาไว้ นานละ
ยิงบอล โอ้โหโอกาสยิงยังไม่มีนะครับ
เอ้ยทางนั้นควรจัดเลยวะ
นี่นะโอกาสยิงยังไม่มีครับ
วนลงวนลง
เก็ต
เอาไว้เก็ตเก็ตได้ไหมเก็ตดี
ดีเก็ตดีดีดี จีไว้จีไว้จีไว้
ดีดี
ดีดีดี
โอเคครับ
เอาหน่อยจีเงาจีไว้เอาไม่ต้องญาติ
ทีมงานหมูสนาม
จีไว้เฮาคำไว้คำไว้
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง ได้ผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่ง ขวามาใส่มือปอน ไล่ไล่ไล่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ จุดโทษครับจุดโทษ
เจตนาส่งดีกว่า
ครับเรื่องจุดโทษครับรับหลังครับทีมงานหมูสนามครับ ครับครับ รอด้วยพี่น้อง ครับ ติดตามรับชมครับ
โอ้ลูกสูตรลูกสูตรลูกสูตรต้องทำงานแล้วลูกสูตร
โอ้ หนึ่งศูนย์แล้วครับ โอ้กองเชียร์แล้วครับจองเชียร์
เฮ้ยสุภราชมาเต็ม
วิ่งแล้วครับกองเชียร์1-0แล้วครับพี่น้อง ตามเราชมครับดีครับดีครับตามต่อได้ไหม
อย่ารวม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  อย่ารวมอย่ารวมมักคนด้วยมักคนด้วย
ยิง
นั่นละ ไม่งั้นก็เล่นไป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 
โอเคครับ ทีมงานหมูสนามจะ โอ้โหเดี๋ยวนี้ อะไรครับทีมงานหมูสนามเรา
บอลไป
โอ
ดี้
เรียบร้อยครับ พานามี่
กรรมการนี่เนี่ยใจ
สุดยอดครับสุดยอด
อีหลี เอาลำทอมเลย
พานามี่เราครับ
บอล
ลูกสูงต้องมาลูกสูงต้องมา
ไอ้เงี้ยครับพี่น้อง1-0แล้วครับหมูสนาม
ได้
เตรียมนัดที่3ครับ
เนี่ย
บอลยิงยิงยิงกูว่ายิงดีกว่าวะ
ใส่ข่อยบอลอะไรวะใส่ข่อยพานเลยพานกับเขาน่ะ
ยิงเลย
พานกับพี่กับเขาบอล อุ้ย
โอเคครับพี่น้อง 1-0นะครับ จักศูนย์แล้วเหรอ
1-0 3
โอ้ โอ้ยสามเป็นไง
2-0
สองแล้วบ่สอง
มาคนไว้มาคนไว้
สองแล้วบ่
สองเสียบอลรวม
หนึ่ง ครับ กั้งกี่ศูนย์แล้ววะ1-0บ่1-0บ่
1-0
1-0
บอลมาต้องแล้วนั่น
1-0 นะครับสกอร์
ทำลงมาเวลาแล้ว
เดี๋ยว
พุ่ม
ดูเฮ้ยดีมนี่ซาดีม
เฮ้ยงานบทงานบทเสียงานบทเสียงานบท
ทีมงานสนามมาตามครับ โอ้ย
เฮ้ยไม่เข้าใจเย็น
ตาม
ความเขารู้สึกง่ายแต่ว่า
เอาครับตอนนี้ทีมงานครับหมู่สามเราก็
เวลา
ยัง ตึงครับตึงหน่อยหนึ่งครับ โอ้ยครับ
พุ่มแล้วถือไฟเหลืองกับพ่อปันนั้นได้เย็นนี่
เสียกล้ามไหมเปล่าเสียกล้ามไหมเนี่ย
พอ
มาต้องไล่สูงนะสูงพ่อ บอลมาต้องไล่ไปไหนบอล
เอ็มพร้อม บอลมาต้องไล่บอล
โอเคครับโอเค
ต่อมาต้องไล่ ดีมาดิม ไปบอลสั่นโมโห
เดียวแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอเคครับทีมันหมู่สามเรา
ดีมไล่ไปตัวหนึ่งไล่ไปตัวหนึ่ง
ไล่ตัวนึงไล่ตัวนึง
ไล่ตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจีเขาเลยเดี๋ยวเขาจีเขาไหลเดี๋ยวเขาจีเขาไหล
มุม
ยังเบา
โอเคโอเค
เพิ่ม
โอ้ผู้จัดการทีมเราจะแบบโอ้โห
เอาออกครับ
สุดยอดเลยครับผู้จัดการทีมเรา ใจเย็นพี่น้องเอ้ย นาทีตาครับซ้ำจะซ้ำแต้มนี้ได้แบบ เอาตีแซมเลยครับพี่น้องเอ้ย
เอา
เฮ้ย ครับ
มาคนไว้มาคนไว้มาคนไว้ อย่ารวมอย่ารวม
เย้
เด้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 
เฮ้ยเติมด้วย
เด้เด้บอลเสียบเลย
เก็บ
โอเค
เจ็ดยิงจังหวะใช่ไหม
โตโต
สวยสวยครับประตูมาเลยสวย
ดี
หลังครับ
ตีไม่ลงไปทาง พุ่มใจเย็นพุ่มน้องเอ้ย
จีไว้พูดจีไว้จีไว้บ่มียังมียังจีไว้จีไว้จีไว้ เออเงาจีไว้เงาจีไว้จีไว้มียังดอกมียังดอกจีไว้จีไว้เออ
มึงยังเลยมึงยังเลย
มียังเลย ดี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 
ปอดแดงคนหนึ่ง
มาบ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 ามาคนไว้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 
ทีมงานหมูสนามครับ เป็นต่อครับ2-1 1-0ครับ
ว้าว
เฮ้ยดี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 
<laughs>
เอ็มยังรู้อ่ะเอ็มนี้ผมจะเปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนเกมจะเปลี่ยน
รับกดไป
ใจพี่กิ๊กให้เกิดประโยชน์
นี่นะ
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ ย
เอาบ่
หลัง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 
ได้ประตูไปเนี่ย
เข้าหลังเข้าหลังนี่
อยู่ในว่าเขาแล้ว
เดี๋ยวข้างเขาหรอแต่ประตูใหญ่มาเดือเนี่ย กินนี่ก็ได้
มาคนไว้มาคนไว้มาคนไว้
1-0นะครับ
แถวสองแถวสอง
ทีมงานหมูสนาม
เรียม เออ
โต้
ยังดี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 
สวยสวยสวย
ไปบังมุมใหม่คนหนึ่งบังมุมใหม่คนหนึ่ง เจ็ดเจ็ดไปแล้ว
ไปสอนมันเรียกไว้เรียกไว้ดึงไว้ดึงไว้เออดี
สวย
ดีดีดี
โอ้โห
โต้ประตู
จับได้จับได้
อ่าน สวยสวย
นี่ละโอ้ยเข้าแล้วมาเหลือ
<laughs>
ใจเย็น
แถวสองแถวสองเลยแถวสองอย่าลืมแถวสองแถวสอง
เฮ้ยทีมงาน หมูสามไปต่อย1-0นะครับ ไปนะครับ
ได้หมดเลยนะคนหนึ่ง
ปอนเลยนะปอน
ไป
ปอนไปปอน
โอ้ โอเคโอเค
หมดเวลายังครับ
อะไรบ่โดน
ใช่แล้วครับเดี๋ยวประมาณ2 นาทีครับ
นามสกุลอะไรพี่ว่า ถอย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 
ไปมาโตมามาโตไว้มาโตไว้ ดีเจมาโตไว้เดียม
ไอ้ปอนไปมาจากหนึ่งปอน
ทีมงานหมูสนามเลยครับ
เวลาสิบแล้วเวลาเหลือทีเดียว
ยังยัง
ครับ
มียังมียังมียัง มาคนไว้มาคนไว้ ดีดี
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเลยเดี๋ยว มาละ
ยิงไปเก็บยิงรีบยิงหลังเข้า
ปัง
ซ้าย
ปัง โอ้ย
ลังได้ลังได้
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบไปเรียบ ไปเรียบ
ซ้าย
เรียบ
เดี๋ยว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 
อ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
เสียแล้วพี่นะ
มีจังหวะจบพอ
ดีละ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
สุดยอดพี่น้อง
บอลตีไว้น้อยๆบอลมาต้องไปตีไร
งานมือสนามเตรียมมือสนามครับ
ไป
นั่นละ ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเอาใหญ่กว่า
คนหนึ่งแม่ไป
เอ้ไป
เอ๊
ดึงหน่อยดึง
เอาตัวตัวไม่อยู่หรอก
บอล
เติมแล้ว
ยิงโอ้ย
เด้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 
สวยสวย
เด้เด้เด้
เฮ้
ขอให้จบพ่อขอให้จบพ่อขอให้จบพ่อ
ดีโฮมดีโฮม
เขาบ่เข้าสามันขอให้จบพ่อ
ปอน
ดีดีดี
เอาทีมงานมือสนามมา
ดีบอล ไป
ไป
เติม
คุ้มนั่นละ
ไป
โอ้
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อีกประมาณ2 นาทีครับ ทีมงานมือสนามเรา ใกล้ 90% แล้วพี่น้อง สกอร์ตาม1-0เนี่ย โอ้ย
โอ้บ้าบ้าบ้าเขาไม่ยัง
ควัด
เ
ขอโทษไรขอโทษไรผมยัง
เอาทีนี้
ล่นไป
ดีตามเกม
ประตู
ดู เอ๊
เอ๊
ยืม จัดขึ้นมา
รอด เอ๊
ไปจัด สวย
กลางกลางเอาวิ่งกลางเอาดิกลางเอา
ได้ตัวเดียวได้บอลไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ มาคนไว้มาคนไว้มาคนไว้
ที่มันมือสนามเรา
มาคนไว้มาคนไว้ บ่มีหยังบอลบ่มีหยังมาไปเลย เฮาแทบจะบ่เสียประตูเลย2 นัด 3 นัดนี่
3 นัดแล้ว
คุ้มไว้คุ้มไว้
มาไว้เลยมาไว้เลย มาโตโตโตไว้เลย
โอ้มันก็สูงบอลนี่คุ้มเลยก็เสียบทันเลยเว้ย
ฮ่าฮ่า
ใจเย็นใจเย็น
ทีมงานมือสนามเรา
โอ้ยพอดีพอดีมาไหนดู
มันบ่มีหลังเลยเฮ้ย
มักตัวไว้มักตัวไว้มักตัวไว้
งานมือสนามเรา
บอลไม่มีหยังแล้วมักตัวไว้เลย
1-0 อยู่ครับ โอกาสแชมป์นี่ก็ 90% ครับ5 นัด
เบิ่งบอลแถวสองเบิ่งบอลแถวสอง
5 นัด
อย่าเขาพวกจะเขาช่องคน
นั่นละไปบอลไป
ยิง
บอล ไปเลย
โอ้ย
โอ้ย
นี่ยังวะ
บ่ไม่ยังเอาเสียเปรียบบ่ไม่ยัง
เฮ้ยสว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 ย
เด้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  บ่เสียหายบ่เสียหายบ่เป็นหยัง
ของบอลของบอลของ
คล้องบอลไว้คล้องบอลไว้
เออ
ดึงเกมไว้ดึงเกมไว้
เตรียมมาต่อ
เด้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 
ไปเลยไปพุ่ม
เด้พุ่มเด้
ยิงจอดยิง
นั่นละ เด้เด้เด้แล้ว
ครับ
จอดจอดจอดให้บอลตายกันไว้นะจอด
เด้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  เล่นเองเล่นเองเด้เด้
สวย
เติมแล้วเติมแล้ว
ยิง เรียบร้อย
เฮ้ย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 
ไอ้สัน เปลี่ยนตัวให้เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เสียหายที่ กันให้นะ
เอา
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนหลายละ
เด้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 
โยโยเอาลงไปเลยเพิ่ม
นัดสุดท้าย
เด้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 
ยังนัดหนึ่ง
บ่มีหยังแล้ว
พอดี
บ่ต้องแลกบ่ต้องแลก เล่นฝีมือเลย เล่นฝีมือฝีมือเลย บอลสู่ห้าบ่ได้แล้วเล่นฝีมือมาคนไปเลย
เดี๋ยว กด ครับ
มันเลยสิได้สิ
แมนแมน ครับ อ๋อ เดี๋ยวครับหมูสนามนัดที่สองครับสนาม2-0ครับ โอ้ย
ไปขอโทษนะเนี่ยพอเดี๋ยวไปขอโทษ เมียวเมียวเมียว เอ้ยถ้าผมเมียวไปขอโทษ
ปันปันปัน ไอ้เมียวเมียวเมียวมาเมียวไป โอ้เสือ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 
ไม่ได้มึงไม่ได้
ครับเสือ
นั่นมึงพลาด
เสือครับเสือ
หวดโคตร
ยอด
เด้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 
เสือหมันเสือหมันนี่เสือหมัน
แล้ว ไอ้เขียวมันหมาน
ยอดหมูสนามสุดยอดสุดยอด โอ้ยผู้จัดการชาติครับ โอ้ยเสือเสือ โอ้โหวันนี้นะภูมิใจมากครับภูมิใจมาก เสือเสือ
4 7 9แต้ม
ต้องอย่างนี้
อ๋อได้9แต้ม แมนแมนแต้มเขาลูกแมนเขาแต้ม ส้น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 
แต่ว่า
แปดลูก
โอ้โซน
เจ้าเจ้านั่นแหละ
ครับ
3 0 2 4 0 5 4เหรอ5 0 5เหรอเอาไว้ที่ไหน
เอาได้
4 3 4 2
โทษลูกนึงนะ
เออยิงอีก
2 5 2
เอาอย่างนี้นัดหนึ่งครับพี่น้องนั่งรอชมครับ